สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพยาบาลยอดนักเล่าเช่นเคยนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ค่ะทุกคนมีสาระดีๆนะคะ เป็นแบบว่าเกร็ดความรู้เบาๆทุกคนมาเล่าให้ทุกๆคนฟังนะคะ บอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวทุกคนมากค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องรู้ไว้นะคะ จะได้ปฏิบัติตัวได้ถูกต้องค่ะ แต่ว่าวันนี้ทุกคนมีใครรับประทานผักผลไม้สดแล้วบ้างคะนี่ค่ะ ยกมือแล้วหนึ่งทุกคนแล้วก็การรับประทานผักผลไม้ทุกวันนี้มันเป็นอะไรที่ดีงามต่อสุขภาพอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคนนอกจากจะได้รับวิตามินเกลือแร่แล้วก็มีคุณประโยชน์ต่างๆมากมายอยู่แล้วสารอาหารต่างๆมากมายอยู่แล้ว องค์การอนามัยโลกนะคะเขายังบอกว่าการรับประทานผักผลไม้นะคะทุกวันนี้ควรรับประทานอย่างน้อย400 กรัมต่อวันทุกคนค่ะมันจะช่วยลดการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังคือโรคอะไรคะก็คือกลุ่ม NCDs นะคะอย่างเช่นพวกโรคหลอดเลือดสมองนะคะโรคหัวใจขาดเลือดนะคะหรือว่าจะเป็นโรคกลุ่มมะเร็งกระเพาะอาหารมะเร็งลำไส้อะไรพวกนี้ทุกคนค่ะมันจะช่วยให้เราห่างไกลโรคพวกนี้ด้วยนะคะแต่ทุกคนมีแต่ทำไมมีแต่อยู่แล้วค่ะเพราะว่าทุกวันนี้นะคะที่เราเห็นกันตามท้องตลาดเนี่ยผักผลไม้สวยๆเนี่ยทุกอย่างทุกชนิดนะคะจะต้องผ่านการฉีดยาฆ่าแมลงฉีดยาเร่งโตฉีดนู่นนี่นั่นกันเชื้อรานู่นนี่นั่นคือมันจะต้องมีทุกคนก็ต้องทำใจในจุดนี้สำหรับใครที่แบบว่ามีแหล่งในการซื้อผักปลอดสารพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจด้วยยินดีค่ะที่คุณได้มีผักปลอดสารพิษนะคะในการรับประทานแต่เราก็ต้องเรียนรู้นะคะที่จะล้างผักผลไม้อย่างถูกวิธีทุกคนค่ะนอกจากเราจะซื้อผักตามท้องตลาดซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องนำมาล้างก่อนนะคะถึงแม้ว่าเขาจะเขียนฉลากว่าผักปลอดสารพิษนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องล้างให้ถูกวิธีทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นมาฟังกันเลยค่ะการล้างผักผลไม้นะคะมีด้วยกันหลากหลายวิธีค่ะอยู่ที่ว่าเราจะเลือกวิธีไหนเราเลือกได้เพราะอะไรคะเพราะเราสวยเลือกได้ทุกคนค่ะ มุกนี้ตลกนะ วิธีแรกกันเลยค่ะล้างด้วยผงฟูทุกคนหรือว่าเบกกิ้งโซดาทุกคนค่ะวิธีนี้ดีงามนะคะเราใช้ผงฟูนะคะครึ่งช้อนโต๊ะทุกคนบวกกับน้ำ10 ลิตร แล้วก็แช่ผักผลไม้ของเราเนี่ยไว้ประมาณ15 นาทีเท่านั้นค่ะแช่เสร็จนะคะแล้วก็ไปล้างออกด้วยน้ำสะอาดทุกคนค่ะบอกเลยค่ะว่าเจ้าผงฟูเบกกิ้งโซดานะคะช่วยลดสารพิษไปถึง 80-95% เห็นไหมเจ้าผงฟูที่เรามีติดบ้านกันเนี่ยนะคะครึ่งช้อนโต๊ะผสมน้ำ10 ลิตรแช่ไว้15 นาทีลดสารพิษ 80-95% ง่ายนิดเดียวทุกคนวิธีที่2นะคะคือล้างด้วยน้ำส้มสายชูทุกคนค่ะบอกเลยค่ะว่าน้ำส้มสายชูเป็นอะไรที่ทุกบ้านมีติดบ้านเอาไว้นะคะใช้น้ำส้มสายชู1ช้อนโต๊ะค่ะบวกกับน้ำเปล่า4 ลิตรนะคะแล้วก็แช่ผักผลไม้สดของเรานะคะทิ้งไว้10 นาทีค่ะแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะบอกเลยค่ะว่าวิธีนี้ช่วยลดสารตกค้างได้ถึง 29-38% เลยนะคะ และที่สำคัญเจ้าน้ำส้มสายชูเนี่ยยังช่วยลดล้างไข่พยาธิตัวอ่อนต่างๆนะคะออกจากผักผลไม้สดของเราด้วยค่ะ อ่ะ2วิธีแล้วยังไม่ถูกใจเลยฟังวิธีที่3ทุกคนค่ะวิธีที่ล้างด้วยด่างทับทิมทุกคนค่ะรู้จักกันใช่ไหมคะด่างทับทิมนะคะ 20-30 เกล็ดทุกคนไม่เยอะนะนับเกล็ดใส่ลงไปเลยจ้าบวกน้ำ4ลิตรค่ะแล้วก็แช่ไว้10นาทีนะคะแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะวิธีเจ้าด่างทับทิมเนี่ยนะคะช่วยลดสารตกค้างได้ถึง 35-45% เลยนะคะ ยังไม่ถูกใจทุกคนค่ะสวยเลือกได้ค่ะเลือกเลยค่ะวิธีที่4ค่ะไม่มีทั้ง3อย่างทำยังไงล่ะที่บ้านมีเกลือได้ไหมคะเกลือแกงได้ทุกคนค่ะบอกเลยค่ะว่าเกลือแกงช่วยล้างผักผลไม้ได้นะคะโดยใช้เกลือแกง1ช้อนโต๊ะทุกคนค่ะบวกกับน้ำ4ลิตรนะคะแล้วแช่ทิ้งไว้10นาทีค่ะหลังจากนั้นนะคะล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะช่วยลดสารตกค้างได้ถึง 27-38% นะคะ4วิธีแล้วก็ยังไม่ถูกใจไม่มีอะไรสักอย่างเลยค่ะที่ห้องที่บ้านอะไรอย่างนี้บางคนอยู่หอพักบางคนอยู่คอนโดเนาะไม่มีอะไรเลยค่ะไม่ทำกับข้าวค่ะที่บ้านไม่ทำครัวค่ะแต่ว่าวันนี้อยากกินผักสดตอนดูซีรีส์ค่ะโอเคจัดให้วิธีที่5ทุกคน ไม่มีอะไรเลยแต่ว่าทุกคนต้องมีน้ำเปล่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเด็ดค่ะเด็ดผักสดนะคะเป็นใบๆทุกคนค่ะแล้วล้างผ่านน้ำนะคะโดยต้องใช้มือนะคะถูเบาๆนะคะบริเวณใบ ต่างๆของผักนะคะที่เราเด็ดมาเป็นใบๆนะคะล้างผ่านน้ำนะคะวิธีนี้เนี่ยช่วยลดสารตกค้างได้ถึง 54-64% เลยทุกคนค่ะ เห็นไหมคะว่าถ้าไม่มีอะไรเลยใช้น้ำเปล่าโดยเด็ดเป็นใบนะคะแล้วก็ผ่านน้ำล้างให้สะอาดเอาง่ายๆถูใบให้ทั่ว ช่วยลดสารตกค้างได้เยอะเลยนะคะโอ้แล้วถ้าหากว่าใครนะคะที่รู้สึกว่า เราอยากจะแบบล้างทั้งน้ำเปล่าสะอาดก่อนแล้วค่อยแช่ด่างอะไรอย่างเงี้ยค่อยแช่สารต่างๆอะไรที่แนะนำไปเนี่ยได้ไหมดีมากทุกคนค่ะเพราะการที่เราเด็ดเป็นใบนะคะแล้วเราก็ล้างเนี่ยมันช่วยลดไปถึง 54-64% แล้วใช่ไหมแล้วเราก็ยังใส่เบกกิ้งโซดาหรือเจ้าอะไรต่างๆที่พูดไปเนาะมีด่างทับทิมมี น้ำส้มสายชูนะดีค่ะเพราะว่ามันจะทำให้ยิ่งสะอาดเข้าไปอีกทุกคนค่ะเห็นไหมเราก็บวกวิธีต่างๆเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ adapt ใช้สุดท้ายแล้วร่างกายเราก็ได้แข็งแรงได้รับประทานผักผลไม้แบบสบายใจเนาะโอ้ปลอดสารพิษแน่ๆจากว่าฉันล้างแบบสะอาดมากทุกคนค่ะถึงแม้ซื้อผักปลอดสารพิษมาแล้วนะคะอะไรมาแล้วนะคะแบบมั่นใจแล้วจากแหล่งนี้มาแล้วนะคะเราก็ล้างไปอีกเราก็มั่นใจในตัวเองไปด้วยอีกนะคะ มีจิ้งจกอะทุกคนทุกคนได้ยินเสียงจิ้งจก กลัว โอเคทุกคนมั่นใจนะว่า เราได้รับประทานผักผลไม้และได้รับประโยชน์จริงๆทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะรวมทั้งตัวแนนเองด้วยค่ะผู้ซึ่งพออ่านหนังสือเราก็รู้แล้วไงว่าต้องใช้อะไรสัดส่วนเท่าไหร่แล้วก็ไปทำให้มันสะอาดเนาะแล้วก็รับประทานกันทั้งครอบครัวให้สุขภาพแข็งแรงนะคะยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่องพยาบาลยอดนักเล่าด้วยนะคะช่องน้อยๆนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา ย